สรุปกดไลค์ให้ใคร
กดไลค์ให้เซวา
เอาล่ะเอาล่ะเมื่อกี้จูเนียร์ฟลุ๊คเขามีแบบว่า test ครีมกันไปแล้วเนาะวันนี้มีผู้โชคดีเหมือนกันนะครับ ที่จะได้มาร่วม test ครีมกับเก๋ไก๋ด้วยนะนะคะ
ได้เลยค่ะ
จากกิจกรรมที่ผ่านมานะครับมีสี่ท่านผู้โชคดีนะครับ ที่จะได้ร่วมถ่ายรูปกับเก๋ไก๋นะครับบนเวทีแห่งนี้นะครับทั้งสี่ท่านน่าจะรู้ตัวอยู่แล้วนะครับ แต่สองในสี่จะถูก lucky draw ขึ้นมาเพื่อมา test ครีมกับเก๋ไก๋บนเวทีฮะขอ lucky draw เลยครับมาเลยครับเออสองคนเท่านั้นฮะเก๋ไก๋ครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นใคร มาฮะเก๋ไก๋ต้องการเองดีกว่าพี่ว่า เก๋ไก๋ก่อน
คุณออม มีแค่ชื่อ
คุณออม
คุณออมนะคะ
คุณออมฮะ
มีชื่อกับเบอร์โทร
คุณออมฮะถ้าเราไม่อยากให้เราประกาศเบอร์โทรคุณออมรีบแสดงตัวฮะ
ศูนย์หก
คุณออม ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง เดี๋ยวคนจะโทรหาคุณออม เออ คุณออมอยู่ไหนฮะเนี่ยอ๋ออยู่ ตายแล้วทำไมสายตาดีเจนุ้ยเป็นหาใคร คุณออมเรียนเชิญเลยนะฮะ
ออม
แล้วก็อีกหนึ่งท่านครับ
ลงท้ายด้วย
อีกหนึ่งท่านฮะ เชิญครับคุณออม แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะใจเย็นๆนะ ให้พี่ช่วยไหมมามามา
ดวดีเอ่อ
คุณ คุณ ขออนุญาตเอ่อ เอ่อจ้างคุณลิลลี่มาเพิ่มได้ไหมฮะ
เอานามสกุลนะคะ
เอ่อ นามสกุลนิตพันธ์
นิพันธ์นิพันธ์
นิตพันธ์ใช่ไหมฮะคุณชื่ออะไรฮะคุณชื่ออะไร วันดี
ดวง
วดี วดี นัทวดี มามาเคลียร์กันตรงนี้ครับมาเคลียร์กันตรงนี้ คุณนัทวดีฮะเรียนเชิญฮะ อ่ะยังไงก็ไม่ได้นัทวดี เรื่องจริงอยากดูไหมพี่อ่ะไหนก็ไม่ใช่นัทวดี เรียนเชิญฮะทั้งสองท่านก่อนถ่ายรูปนะฮะเราจะให้ทั้งสองท่านได้ใกล้ชิดกับเก๋ไก๋โดยการที่เดี๋ยวเก๋ไก๋จะทดลองใช้เซวา Ultra Hybrid Sunscreen ที่มือของทั้งสองท่านเลยนะครับโอเคไหมฮะนะฮะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะฮะ คุณออมนะเป็นแฟนคลับเก๋ไก๋เหรอติดตามเก๋ไก๋เหรอ ชอบอะไรในตัวเก๋ไก๋ฮะคุณออม เออแค่นี้
ดีใจมากมาก
แค่น่ารักก็ดีใจแล้ว
ค่ะ ใช่
เนาะอ่ะอีกท่านครับชื่ออะไรฮะสรุป
ชื่อวดี
วัดดี
วดี
วัดดีแล้วมีอะไรก่อนนั้นไหมฮะดวงวัดดี
นัทวัฒน์
นัท อะไรนะ
นัทวัฒน์
นัทวดีนะครับนะครับเคยมีใคร อ่ะโอเคไม่พูดไม่พูดวดีฮะโอเคทำไมถึงชอบเก๋ไก๋เพราะอะไรฮะ
น่ารักค่ะ
นะฮะ
มาจากกีฬาสีช่องสาม
อุ้ย นะฮะก็จะได้ติดตามงานการแสดงของเก๋ไก๋ต่อไปนะครับ ทั้งสองท่านจะได้ทดลองใช้เซวา Ultra Hybrid Sunscreen ตรงนี้เลยฮะเชิญเลยครับขอเชิญครับ นี่มาทดลองเนื้อกันฮะคุณวดี กับคุณออม เออฉีกนะฮะเปิดสดๆซึ่งๆ ให้ใช้เลย ครับ นี่ครับโอ้นี่นี่พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์นักรีวิว นี่มีบีบที่มือตัวเองก่อน กะปริมาณก่อน เดี๋ยวคุณต้องทาเขาฮะคุณต้องทาเขา คุณ เก๋ไก๋ต้องทาออมคุณออมและคุณวดีออกทดลองก่อนตกใจหมดเลย โอเค มาฮะ นี่ นี่ฮะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มเลยนี่เกลี่ยหน่อยเกลี่ยหน่อยเกลี่ยหน่อย เรียบร้อยมันซึมเร็วเนาะใช่ไหมคุณออมคุณออม ใครขโมยไมค์ไปฮะ คุณออมความรู้สึกเป็นไงบ้างฮะหลังจากที่ ได้เกลี่ยลงไปแล้วเพราะมันมีความรู้สึกว่ามันเกลี่ยแค่แป๊บเดียวก็ซึมแล้วอะแล้วตอนนี้มันเข้าผิวแล้วเรียบร้อยอะดูสิฮะ มันเข้าผิวแล้วเรียบร้อยคุณออมดีไหมฮะ สุดยอดไปเลย คุณวดีถึงกับหลับตาให้เกลี่ยเลยนะฮะมันเป็นยังไงฮะความรู้สึกคุณวดีขอไมค์หน่อยฮะมันเป็นยังไงฮะ มันเป็นอ่ะคุณวดี ดีนะฮะความรู้สึกดีดีที่เก๋ไก๋ทาให้ด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันซึมเร็วไหม ซึมเร็วแล้วก็ยังปกป้องอยู่นะ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกเลยนะฮะไม่ธรรมดานะฮะคุณวดีโอเคนะคะ โอเคฮะขอเสียงปรบมือให้คุณออมคุณวดีครับ เดี๋ยวทั้งสองท่านจะถ่ายรูปกับเก๋ไก๋นะครับทีละคนนะคะส่วนอีกสองคนที่รู้ตัวว่าคุณคือผู้โชคดีนะฮะร่วมกิจกรรมกับเรามา standby ข้างเวทีได้เลยครับ อ่ะคุณออม